รู้ไหมว่าเอนไซม์ตับสูงมีอันตรายแค่ไหนกันแน่ เล็บมีรอยขีดแนวตั้งเล็กๆ แถมขรุขระด้วย นี่แหละคือสัญญาณว่าการอักเสบในตับสะสมรุนแรงแล้วนะ เพื่อนบางคนสังเกตเห็นว่า เล็บของตัวเองมีริ้วตามแนวตั้ง และเล็บก็ขรุขระไม่เรียบ นี่เกิดจากอะไรกันนะ ควรทำอย่างไรดี ก่อนที่จะดูวิดีโอนี้ ทุกคนลองดู เล็บของตัวเองสักหน่อย ว่ามีริ้วตามแนวตั้งเหล่านี้หรือไม่ ถ้ามีนะ คุณต้องระวังแล้วล่ะ เล็บของคนจำนวนมาก มีริ้วรอยแบบไหนบ้าง เมื่อเล็บของคุณมีริ้วตามแนวตั้ง มันจะส่งผลต่อการนอนหลับ แล้วสารสกัดจากตับ จะแสดงออกที่เล็บ เมื่อเลือดในตับไม่เพียงพอ เล็บก็จะเกิดริ้วรอย พัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงขั้นสุดท้าย ก็คือตับค่อยๆแข็งขึ้น แค่มีริ้วตามแนวตั้งที่เล็บ แสดงว่าคุณเพิ่งอยู่ในระยะเริ่มต้นของการมีปัญหาตับ พร้อมกับปัญหาตับ ยังอาจมีอาการปากขมกลิ่นปาก ปัสสาวะสีเหลือง นอนกรน น้ำลายไหล ตาแห้ง มองเห็นไม่ชัด เป็นต้น นี่เพราะตับของคุณ ไม่สามารถขจัดสิ่งสกปรกได้ตามปกติ เกิดจากการอุดตันของขยะในตับ อย่าปล่อยไว้หรือทนเด็ดขาด รีบกินมันเลย ไม่ต้องเป็นหลายหมื่น ไม่ต้องเป็นหลายพัน แค่ราคาอาหารมื้อหนึ่ง ก็สามารถรักษาปัญหาตับได้แล้ว ตับของคุณแย่มากแล้วนะ ขยะสะสมในตับเลย ดูสิ เล็บมือของคุณมีรอยขีดตามแนวตั้ง เป็นทางทาง เลย แล้วยังมี ชีสีเหลืองผายลมบ่อยปากแห้ง ปากขมมีกลิ่นปาก ใช่ไหม ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้ กลัวเสียเงินใช่ไหม เลยปล่อยไว้ทนไป ใครจะรู้ว่าจะแย่ขนาดนี้ คุ้มหรอ แค่เงินค่าอาหารไม่กี่มื้อเอง นึกว่าต้องเสียเงินเยอะซะอีก คนที่ตับไม่ดี หุบปากไว้นะ ฉันจะบอกวิธีเดียว ถ้าคุณจะเลื่อนผ่านไป ฉันก็ไม่ห้าม สุดท้ายแล้วคนที่ทรมานจากตับไม่ดี ก็คือคุณไม่ใช่ฉัน ที่นี่ ฉันอยากจะเตือนเพื่อนๆที่ตับไม่ดี สามอย่าง หนึ่งอย่าปล่อยไว้อย่าทนอย่าฝืน เมื่อเอนไซม์ตับผิดปกติ ตับค่อยๆแข็งขึ้น เล็บเต็มไปด้วยรอยขีด ระยะหลังปวดบริเวณตับ เสียใจก็สายไป สองตับไม่ดี ไม่หายเองหรอก อย่าผัดผ่อนไม่ใส่ใจ สามอย่าไปใช้ยาสมุนไพรพื้นบ้านส่งเดช คุณต้องใช้เงินหนึ่งหรือสองหมื่นบาทเพื่อรักษาตับที่ไม่ดี มากเกินไป คุณต้องใช้เงินเจ็ดหรือแปดพันบาทเพื่อรักษาตับที่ไม่ดี มากเกินไป คุณต้องใช้เงินหนึ่งหรือสองพันบาทเพื่อรักษาตับที่ไม่ดี จริงๆแล้วมันมากเกินไป ฉันจะบอกวิธีเดียวกับคุณ ถ้าตับไม่ดีนัก ให้ทำแบบนี้วันละสองครั้งเลย ถ้าคุณมีเส้นตรงบนเล็บมาสามปี ปากเหม็นท้องอืดมาห้าปี พร้อมกับปัสสาวะสีเหลืองและผายลมบ่อย กลางคืนนอนไม่หลับพลิกไปพลิกมา กลางวันง่วงนอน คุณลองใช้มันดูสิ หลังใช้แล้วยังปากขมปากเหม็น ปัสสาวะเหลืองเหมือนชา หลังใช้แล้วยังหงุดหงิดง่าย ไม่มีพลังงาน กรุณาบอกทุกคนรอบตัวคุณ มันแรงขนาดนี้เลย ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว ผายลมบ่อย นอนไม่หลับท้องอืดแสบร้อนในอก ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ปัสสาวะสีเหลือง อุจจาระเหนียว ผมมันผมร่วงเยอะ เล็บมีเส้นตรง ตาแห้ง คันตามตัว อย่าปล่อยปละละเลยไม่ใส่ใจเลย ขอให้เชื่อฉันสักครั้ง ฉันจะไม่ให้คุณกินหรือเสริมอะไรมั่วๆ และจะไม่ให้คุณใช้ยาสมุนไพรพื้นบ้านส่งเดช ฉันแค่อยากช่วยเพื่อนที่มีปัญหาตับไม่ดี ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานมีเครื่องหมายหมวกสีฟ้า สกัดจากสมุนไพรรากกุดและโกฐจุฬาลัมพาและสารสกัดสำคัญอีกสามอย่าง อ่อนโยนและดูดซึมง่าย ลิงก์ฉันใส่ไว้ใต้วิดีโอแล้ว คลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด ราคาปรับลดแล้ว ไปซื้อได้เลย ส่วนลดเยอะไหม คนที่เห็นวิดีโอนี้วันนี้ ไม่ว่าคุณจะซื้อสามขวดหรือห้าขวด ยาบำรุงตับทั้งหมดส่งฟรีจากโรงงาน ไม่มีคนกลางมากินส่วนต่าง ถ้าตอนนี้คุณไม่ซื้อฉันเข้าใจ แต่ถ้าคุณมีเส้นตรงบนเล็บ ปากแห้งลิ้นแห้ง ท้องอืดแสบร้อนในอกแล้วยังไม่ซื้อ ฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆ ตาพร่ามองไม่ชัด คันตามตัว เหนื่อยล้าไม่มีแรง แค่เม็ดยาเล็กๆสองเม็ดนี้เอง ไม่ต้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา และจะไม่บังคับให้คุณซื้อ ลองดูไม่เสียหายหรอก ลองแล้วจะเป็นยังไง คุณจะมีความเห็นของคุณเอง ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน ตัดราคาที่พ่อค้าคนกลางบวกเพิ่มออกไป ตอนนี้คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อได้เลย เร็วที่สุดพรุ่งนี้ก็ใช้ได้แล้ว